ใครเอาหินมาระวังตัวไว้นะ จะโดนกระทืบนอกจอ
ไอ้เกมค้างทุกคนอ่าหายละ
ระวังโดนกระทืบนอกจอนะเบส
โอ้โหไม่มีอะไร
โอ้ย
ด่านนี้
ด่านมืดอยู่ใช้ได้ใช้ได้
ด่านมืดมากแอบตู้เลยกูเกิดไหนกันทุกคน
ไปแล้วไปแล้ว อยู่ไม่ได้
แล้วปั่นไฟไหมเนี่ย
เอาเบส
คุณ
ว่า
ไม่รู้ผมปั่นเลยก็แล้ว
เปิดไปทำงาน
ไว้เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้คนละตู้คนละตู้คนละตู้
ผมปั่นอยู่เครื่องบ้านเล็กนะ
ได้เลยได้ตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยรู้ยัง
ไม่เห็น
ดูเรศเจอกูละ
ชิป ไปออกพร้อมกันอีกเบส ไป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 
โอ้
แล้วมันจะทำงานตอน
ตู้ไหนวะ
มี perk เดียวกันด้วย
แถว
ปั่นอยู่ไหนอะ
perk เดียวกันด้วย
เอ๊ะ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 
ถ้าปัดจะมาบ้านเล็กบอกนะเดี๋ยวตันตู้ให้
เป็นบ้านเล็กเหรอ บ้านเล็กเหรอ
ไอ้เบสโคตรชั่วเลย
อื้อหือกูรู้แล้วแหละ
โทเทมโทเทมไป
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วไอ้ perk นี่มันทำงานยังไงอะ
อยู่นิ่งๆกด E หันให้ความหันให้ความหันให้ความสนใจ
perk ปาหินเนี่ย
อยู่ในระยะหัวใจฆาตกร ตีอะไรครับ
อ๋อ
เออ จะมาหินเลยเพื่อนอะเบส
เป็นไร เป็นไรเพื่อน
กูรู้แล้วทำอะไรดี
อย่าไปแอบใกล้เบสเลยเชื่อกูเดี๋ยวแม่งโยนหินใส่เปี้ย
เราเจอไอ้เบสแล้วเนี่ยใช่ไหม
มึงอยู่กับกูตลอดด้วย
เบสเบสเบสจะไม่ทำเราใช่ไหมเบส
ไม่ไม่เหลือมึงอะ
สวยหนึ่งเครื่องว่ะ
ใช่
โอเคกูออกตู้ละ
หาเครื่องปั่นต่อดีกว่
ใครปั่นเสร็จวะ
กูกับกูกับอุ่น
า ไปเบสไปเรา
เอ้ย
เราเป็นพันธมิตรกันใช่ไหมเบส
ทำอะไร เออทำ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 มิดเลยเพื่อนแต่หัวใจมาก็ไม่รู้นะ
<laughs> ชั่วเหลี่ยม
เอ้ยขอร่วมด้วยดิเพื่อน ขอร่วมด้วยดิ
เหลี่ยมเหลี่ยม
หลุดละ
กูรู้แล้วกูทำอะไรดี
หลุดแล้วนะ
กูรู้แล้ว เอ้ยเราปาหินมาก่อน แป๊บนึง
หลุดแล้วนะ
ครึ่งนาที
ไปแล้ว
แต้มจูเต็มแล้ว
เอออยู่ไหวแล้วกู กูไม่ก็ยืนที่นี่ว่ามันเลยหุ่นไม่โดดออกมามันไม่ไรกูไม่ไรกู
ใครใครแอบอยู่ในตัว ชิบหาย
วิชานินจาวิชานินจา
อุ้ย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 
ไอ้ก่อนรวดเร็วเลยเงียบกันว่าตู้อยู่ไหน
วิชานินจาวิชานิน
อุ้ยไอ้ดักปักเลย
อุ้ย วิชานินจา วิชานินจา
อ่าหาหาตู้เฮียนี้ อยู่ไหนกันทุกคน
ไม่รู้
เบสตู้อยู่ทางขวามึง
วิชานินจาแล้วตอนนี้ฮัตโตริเลย
เฮ้ยกูอยู่อุ้ย
ไปครับ
สวยมาก
โยนไปเลยหิน
วิชานินจาทุกคน
เจอแมสพอจุกได้อยู่นะ
ก็แบบชิวๆอะครับใครใครใครจะ
ก็เฮียอะไร
ก็แบบชิวๆอ่ะนะโดนไล่ต้นเกมก็ยังไม่ล้มอ่ะนะ
ลากใส่ ใครจะลากใส่ผมก็คิดดีๆแล้วผมมีวิชานินจา
แล้วใครเล่นไม้เดี๋ยวว่าใจหมดวะ
ปั้นทำอะไรปั้น
อุ่นมัน
มันมาแล้ว
อ่ะ
เรียบร้อยนี่
ปักไปดิเฮ้ยปัก ไอ้ปัก
เงียบๆไว้เงียบๆไว้เขาไม่รู้หรอก
หลุด
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
เรียบร้อยลบหนึ่ง
โอ้เฟสลงใกล้เครื่องแล้ว
ใครอยู่ด้านหลังเครื่องวะ กูเห็นนะเว้ย
วิชานินจา
เบสโดนอุ้มยังอะเบส
โดนแล้วเนี่ย
อ๋อใช่ โอ้โหคุณอะไรอ่ะ
อะไรอะเบสเบสทำอย่างนี้ไม่ได้นะเบส
โอ้โหอะไรวะเนี่ย สายเนี้ยอุ้ยหายตัวอุ้ยมาช่วยเลยอุ้ยมาช่วยเลย
เราเราหน
อุ้ยมาช่วยเลย กูล้มนะถ้ากูล้มนะ กูรู้ละกูทำอะไรดี
เกิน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 
ทำอะไรอ่ะ
ด้านหลังมึงอ่ะด้านหลังมึงอ่ะ ด้านหลังมึง
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นเรา เสาเนี่ย
โคตรเหี้ยเลย
อ้าวเบสโดน
มันเห็นมึงละ
วิ่งแล้วดิวิ่งดิรออะไรวิ่งดิ
อ่า
วิ่งดิเคิร์ฟ ปั่นไฟต่อดิเคิร์ฟรออะไรอ่ะ ก็แบบถ้า
แอบ
ถ้า
กู
เบสเบสเป็นอะไรอ่ะเบส
กูควรบอกตำแหน่งกับเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวไอ้เบสได้ยิน
โคตรเหี้ยเลยไม่กูปาหินใส่อุ่นมันไม่ได้ยินเว้ย
เออเออ กูวิ่งออกมาติดเลย
ปั่นไฟต่อ
ใครแอบตู้วะโคตรเหี้ยเลย
แต่เครื่องแต่เครื่องแต่เครื่องปัด มันพาไปเสาเดียวกับเบสนะ
เอ้า
บล็อกอีกทีดึงหลุดบล็อกอีกทีดึงหลุดไม่มีใครมาบล็อกเลย
แอบตู้
เพื่อนบายบาย หยอกหยอกหยอกอยู่ มีหัวหมูเหรอ
ไฟฉายจะหมดแล้วนะบ้านหาไฟฉายให้เราหน่อยดิ
เราไม่ได้เอาเปิร์กมองอันนั้นมามองกล่องมา
มีหัว มีหัว มีหัวหมูเหรอปัน
ไม่รู้โอ้โอ้โอ้อุ่น อุ่น
อย่ามาแอบให้กัน
หินหินเพื่อนหิน หินกู
มันไม่เอา
เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้เงียบเงียบไว้นั่ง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 ไว้
กูปาเลย โคตรแย่เลยทำปาหินวะ
เรียบร้อย
ไปแล้วไปแล้ว ฟันสวัสดี
กูบอกได้คำเดียวเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมเลยปลาหินวะ
เลยผม
ไปแล้วกลับ
ดูไหมแหละบอกมันเครื่องอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
กลับไปเครื่องเดิมดีกว่ากลับไปเครื่องเดิมดีกว่า
อ๋อล่วง
ไอ้เหี้ยแล้วใครไปแกล้งเพื่อนวะ
เออใครวะ
โอ้โห เคยปาหินไอ้อุ่นมึงปาหินใส่เพื่อนใช่ไหม
เออใช่เบสโอ้โหเหลี่ยมจัด
เหี้ยไม่โคตรเลวเลยสัตว์
มันไปเครื่องสองคนเมื่อกี้อะ ไอ้เครื่องที่มีคนเข้าตู้
คน
เบสเคยเห็นวิชานินจาไหม
เหี้ยโคตร โคตรเหลี่ยมเลย
หุ้ยมันจะเปิดตู้กูเมื่อกี้
ปัดหาที่ฮิวปัด
มันทืบเครื่อง
กลับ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  ปัดอยู่ในปัดเอ๊ะอุ่นอยู่ในอุ่นจะได้อยู่ไหม
ฮะอยู่ใกล้ๆเครื่องเดิมอ่ะ
มาแล้วป้าน
กลับมาเครื่องเดิม
ป้านไป
ได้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 
ไป
ปัดบล็อกกูที่ปัด
จุดเสร็จแล้วก็อยู่
จุดแล้วก็ฮิว
เดี๋ยว
อะไรมึงต่อ
ห้ามหยุดนะทุกคนแต่เราไม่หยุดแล้วก็ฮิวยะ
ไล่ผม ไล่ผม
อย่า
ถ้าเสียงหัวใจมานี่กูปาหินใส่มึงนะอุ่น
เร็วเกิน
กูกูกูไม่สนอะไรนะตอนนี้
เออเออ เออ เออ เออ
เฟสสาม
ฮิวหน่อย
กูไม่รอด
ไม่ไม่ต้องมาหินแล้วเบสมีคนตายแล้วเบส
เบสปาหินใส่อุ่นเบส
อันนี้เขาสนใจ
เอาไม่ฮิว
เบสปาหินใส่หุ่นเบส
โอ้
ไปเลย
เกินเกิน
ปาหินยันกูแตกเลย
มันมันมามันมามันมาเดินผ่านไปแล้วบัด
ใครปาหินใส่อุ่นวะเมื่อกี้ ปั้นไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ปั้นไม่เห็นใช่ไหมปั้นไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอ้โหไม่เห็นใช่ไหมว่าใครปาหินเหี้ยใหญ่กูรู้นะมึง
โอเคโดนมา
วิชานินจา
อุ้ยอุ้ย แรงไม่ลด
ดูมึงเล่นกันดิรถก็เฮียอะไรสัตว์
ว่าโดนนี่ไอ้แม็กวิลสันนี่กูว่าโดนนี่
เฮ้ยโหดพอ
ใครแอบตู้วะ
อุ่นเชื่อกูดิ
เฮ้ยสวัสดีสวัสดีเพื่อน
เอส
เจอกันเมื่อโลกต้องการเพื่อน
ยังคูดาวยังคูดาวอยู่ไม่ใช่เหรอเบสหินแก
ไม่ไม่มันอยู่นั่นเลย ไม่รู้อะแอบตู้กันเลย
เอานั่งนั่งนั่งยองยอง
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใครหายตัววิ่งไปหาอะไรวิ่งไปหาฟอกอะไรสักอย่างแหละ
ได้เหรอวะ
น่าจะเอาบรรทัดมาเลย
ได้เหรอ พับไม้ไปดิ
เนาะ
โอ้เปไม้อ่ะโอ้เปไม้อ่ะดูดีดูดีมีคนเปไม้หนึ่ง
เปไม้ วิ่ง
อี เอ
ไอ้เหี้ยป้านโคตรเหี้ยเลยไอ้ perk ไอ้เนี่ย perk perk โยนหินอ่ะ มัน cooldown เฉพาะเวลาฆาตกรอยู่ใกล้เว้ย
ก็ใช่ไง
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะ
นี่นี่
พูดมันมันเร็ว
วิชานินจาวิชานินจาวิชานินจา
เจอปัดแทนพ้น
วิชานินจา
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูอยู่ด้วยอุ่นวิ่งมา
วิชานินจาปั้นเป็นเรือสุดยอดแล้ว
อุ่นอยู่ไหนอุ่นอุ่นอยู่ไหนมาปั่นเครื่องมา
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ขีดจำกัด
ปัดปัดปัดโยนบนอยู่บ้านเลยเหรอ
ใช่ ปัดแตก
ไปดีกว่า
เอาเอาเอามันทำอะไรปัดเปิดมันเปิด
เอ้าประตูเฉย
กูปาหินไปที่ปัด
มันงง มันงง
ก็มาดิจูบอกให้
ปัด ปัดหาตู้แอบปัดปัด
กูจูงแต่ต้นเกมถึงท้ายเกมยังไม่ล้มอ่ะ
ปัดหาตู้แล้วเราลงหลุมปัด
เอาไงอ่ะ
อุ่นชี้ตู้อุ่นชี้ตู้ อุ่นอุ่นชี้ตู้อุ่น
เดี๋ยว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 
กูจูบ้านเล็กได้นะสบายเลยคนนี้ปั้นตอนแอบตู้อ่ะปั้นอาสัตว์เลย ไอ้เหี้ย อ้าวไอ้เหี้ยนี่ถอนโนวันได้ปะใครโอ้โหไม่แอบ
ไม่รู้อยู่ไหน
เงียบๆไปซะ เหมือนมันไม่เห็นมึงอ่ะอุ่นเฮ้ย
ไม่เห็น
ไม่เห็นจริง
ช่วยหน่อยดีโอ้
ไม่อะแบบตื้อตื้อกับชีวิต
มีแต่เพื่อนเหลี่ยมปัด ปัดมีแต่เพื่อนเหลี่ยมเหลี่ยม
เออเมียเพื่อนเหลี่ยม
นี่ไม่ไปอีกเหรอวะ อีกาขึ้นแล้ว กาขึ้นเลยไม่ไปอีกเหรอ
ว่ามันเห็น
ใช่
มึงมึงอ่ะต้องไปอุ่น
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อี
กูเป็นสาวแล้ว
อีกากูบอกเลย
เออไม่รู้เรื่องเลยอ่ะดูดิ
เออขอโทษขอโทษ
อีการ้องอย่างดังอ่ะ เบสกูขอให้มึงรอดชีวิตนะเพื่อน
ก็เหี้ยเลย
กู
เฮ้ย
ไปประตู
มีคนแตก
ประตูอีกฝั่งหนึ่งมันทำงานอยู่เบสมาเอ้ย
เฮ้ยอุ่นกูมีเข็มกูมีเข็ม
ได้ได้
กูดูมีเก้าหนูกู
อยู่กับปัดอยู่อยู่กับปัดอยู่
อ๋อ
แป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงก็ยืนรอรอมาหนึ่ง
โอเคโอเค เบสเปิดเปิดประตูพัง
จุ๊กจุ๊กจุ๊กไว้นะเดี๋ยวเปิดประตูให้ กว่าจะสามารถคีกันเนี่ย
ไม่มีโฮปอ่ะ
ปัดเปิดประตูแล้วออกปัด
กี่วิกี่วิกี่วิ
ไปประตูนู้นเลยปัดไปประตูนู้นเลยปัด
หนึ่งก๊อกไป
ว่ามันเอาไว้ปัดทัว
ดู ความสามัคคี
อุ้ยปัดออกประตูปัด
เออเป็นไงเป็นไง
ปัด ปัด
เป็นไงโอ้โห
รอดรอดรอด
การจุก
อุ้ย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 
โอ้โหกูบอกเลยกูจุกแต่ต้นเกมยันท้ายเกมอ่ะ
นายฮาร์ดออก
แม่งมาตามเลย
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม